สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆของ เจ ที สวัสดีมีความสุขนะคะ วันนี้ เจ ที จะมาพาเพื่อนๆนะคะ มาแกะเสน่ห์กันนะคะว่า เสน่ห์อะไรนะคะของเพื่อนๆนะคะ ที่ใครเห็นปุ๊บหลงปั๊บนะคะ เราก็เรามาดูสินะคะว่า เพื่อนๆมีเสน่ห์อะไรนะคะ ลึกๆนะคนอื่นชอบมองชอบสนใจแอบมองอย่างนี้นะคะอืมเรามาดูกันสิ เจ ที อยากให้เพื่อนๆตั้งสมาธิก่อนนะคะ แล้วก็นะคะสำหรับใครที่ยังเลือกไม่ได้นะคะ ก็กด stop ไว้ก่อนนะคะ เพื่อนๆของเรา เจ ที มีไพ่เลือกทั้งหมดสาม deck นะคะ deck ที่หนึ่ง deck ที่สอง deck ที่สามนะคะ ตั้งสมาธิก่อนนะคะ ค่อยเลือก สำหรับใครต้องการปรึกษาปัญหาความสัมพันธ์ผ่านไพ่กับ เจ ที สามารถ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ เจ ที ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ เอ่อกดเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็นะคะ เจ ที ขอบพระคุณคนที่มากด subscribe คนที่มาทำ time stamp คอมเมนต์เวลาเพื่อคนอื่นนะคะ ทุกคนน่ารักนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสินะคะว่า เสน่ห์อะไรในตัวคุณนะคะ ที่คนอื่นเห็นแล้วรู้สึกตกหลุมรัก รู้สึกปลาบปลื้มรู้สึก เอ่ออยากเข้าหาแบบนี้นะคะ เราไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ deck นี้นะคะ ก็มาเรามาดูสินะคะ ส่งจิตส่งใจมาให้เจทีนะ เรามาดูสินะคะ ว่า เสน่ห์อะไรที่คนตกหลุมรักคุณนะคะ เสน่ห์อะไรที่คนอื่นๆเขาตกหลุมรักคุณนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะเสน่ห์ของคุณนะคะ แล้วก็นะคะไปพัฒนาเนาะ แป๊บนึงนะคะ ขอดูเสน่ห์คนที่เลือกไพ่กองนี้หน่อยค่ะ โอ้โห Queen of Swords พูดเก่ง พูด <laughs> พูดเก่งนะคะ พูดเก่ง พูดตรงนะคะ เด็ดขาดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ พูดคำไหนคำนั้นนะคะ ไพ่กองนี้ของเรา Justice โอ้โห ไพ่ความยุติธรรม คุณเป็นคนที่ เป็นคนที่ คือถ้าจะพูดข้างใน inner นะคะ ก็คือมีความเป็นผู้นำแล้วนั่นเองนะคะ คือคนอื่นๆก็ มองดีอะนะคะ แต่ว่าดุ <laughs> เขาชอบที่คุณดุเหรอ อืม คือคุณเป็นมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ มีความยุติธรรมนั่นเองนะคะ เป็นคนที่ เอ่อมีความยุติธรรมในตัวเอง แล้วเป็นคนที่พูดเก่งมาก พูดเก่ง พูดจริง พูดจังนะคะ เอาจริงเอาจังกับชีวิตนั่นเองนะคะ ไพ่กองนี้ของเรา คุณไม่เล่นนะคะ ก็คือ เขาเรียกอะไรอ่ะ คำไหนคำนั้นน่ะนะคะ ประมาณนี้ เป็นคนที่ Hermit อืม เป็นผู้ใหญ่ใจบุญ เป็นผู้ใหญ่ใจดี เป็นผู้ให้ด้วยนะคะ คุณเนี่ย เสน่ห์อะไรคะเนี่ย โอ้โหสิบถ้วย คุณเป็นคน คือเจทีจะบอกว่าอะไรอ่ะ คุณเป็นคนที่เป็นผู้ให้ คุณเป็นคนใจบุญนะคะ คุณเป็นคนที่ ให้คนอื่นนะคะ โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนนะคะ เป็นคนที่ มีบุญบารมีในตัวเลยนะคะ คุณอาจจะรับราชการก็ได้นะคะ เป็นตำรวจทหาร เป็นครูบาอาจารย์ได้หมดนะคะ ไพ่กองนี้นะคะ ในเอ่อ inner ของคุณข้างในนะคะ คุณมีความเป็นผู้นำสูงนะคะ ไพ่กองนี้ของเรานะคะ คุณพูดอะไรคนก็จะเชื่อฟังคุณ มีความยุติธรรม justice นะคะ มีความยุติธรรม มีการ คือเป็นคนที่ชอบให้ความยุติธรรมกับคนอื่นนะคะ เป็นคนที่ชอบให้คนอื่นให้คำปรึกษาเสน่ห์ของคุณ นะคะ คุณมีความรู้ความสามารถนะคะเพื่อนของเรานะคะ ถ้าไพ่กองนี้คน คุณยังไม่รู้ตัว คุณมีความรู้ความสามารถ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแบบนี้นะคะ คือใครเห็นใครก็รักนะคะ เขาเรียกว่า อืม The High Priestess เห็นไหมคะ นักบวช ไพ่นักบวช ไพ่คนมีความรู้ มีการศึกษา มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ตัวคุณเองเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นคนที่นะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่นหนึ่งนะคะ The High Priestess นักบวชหญิงนะคะ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นคนที่ คือเสน่ห์ลึกๆเลยคือคนเป็นคนมีเสน่ห์ในทางด้านคำพูด คำบรรยาย คำอภิปราย หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับ การสั่งสอนคนนะคะ เพื่อนของเราเนาะ ถ้าเพื่อนของเรายังไม่รู้นะคะ ไปเรียนเลยนะคะ แปดถ้วยเห็นไหมคะ แปดถ้วยขยายไพ่ของ Justice คุณเป็นคนที่นะคะเอ่อคือ เป็นคนที่ยุติธรรมนะคะ Devil ขึ้นห้าไม้นะคะ เห็นไหมคะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าใครเห็นใครก็อยากที่จะเข้ามา ดีลกับคุณ ใครเห็นใครก็อยากจะเข้ามาคุยกับคุณ มา connect กับคุณ มันเป็นเสน่ห์อะไรลึกๆนะคะ ที่ เจทีอธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะคะ เพราะมันเป็นไพ่ของ Devil มาขยาย Hermit นะคะ ในด้านดีนะคะ ก็คือคุณอาจจะมีแฟนคลับเยอะนะคะ ไพ่ของ Devil ด้านดีเสน่ห์ของเขาคือการมีแฟนคลับนะคะ การมีคน อยากเข้ามาเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีโดยที่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่า คุณมีของดีอะไรนะคะ แปดถ้วย <laughs> คุณมีของดีอะไรลึกลับในแปดถ้วยนะคะ คุณคือคุณเป็นคนลึกลับด้วยนะคะ ไพ่กองนี้ของเรานะคะ คุณเป็นคนที่ใครอยู่ใกล้ก็อยากจะดีลงานด้วย คุยด้วย คบหาด้วยนะคะ เป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจล้นเหลือด้วยนะคะ ไพ่กองนี้ของเราสิบถ้วย มีการแบ่งปันให้เท่าๆกันนะคะ แล้วก็นะคะ ในเรื่องการเรื่องงานด้วยนะคะ คุณสามารถแบบ ดีลกับใครก็ได้นะคะห้าไม้แล้วก็เป็นคนที่ชอบชนนะคะไฟเก่งนั่นเองนะคะไพ่กองนี้ของเรา Two of Cups เห็นไหมคะ Two of Cups มาขยายห้าไม้นะคะ คุณเป็นคนรักใครรักจริงเสน่ห์ของคุณลึกๆไพ่กองนี้ก็คือการที่เป็นคุณเป็นคนที่พูดตรงพูดจริงพูดจังทำจริงด้วยนะคะไพ่กองนี้ของเราแล้วทำด้วยความรักด้วยนะคะไม่ได้ทำเพราะความเกลียดนะคะ อืมคุณอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะไพ่กองนี้คุณอาจจะเป็นคนที่ ชอบสั่งชอบสอนชอบเรียนรู้นะคะแปดถ้วยถ้าไม่ดีคุณก็ไม่เอาเลยนะคะคือเป็นคนที่ เอ่อถ้าคุณให้แล้วแล้วคุณ คุณรู้สึกไม่โอเคคุณละเลยนะคะคุณทิ้งเลยนะคะไพ่กองนี้ของเรามันมีความรู้สึก ถ้าฉันทำดีมากๆแล้วอะนะคะแล้วมันไม่โอเคคุณทิ้งเลยนะคะสมมติ อาจจะเป็นการที่แบบว่าคุณไปดีลกับใครแล้วเขาไม่คอนเนคกับคุณนะคะคุณตัดจบเลยนะคะคุณเป็นคนที่ไม่เล้าหรือใครนั่นเองนะคะไพ่กองนี้ของเรานะคะมีความ น่าหลงไหลอยู่ในไพ่ของ The เอ่อ The Devil นะคะ ก็นะคะเพื่อนๆของเราที่เลือกไพ่กองนี้นะคะก็พยายามบริหารเสน่ห์ตัวเองนะคะด้วยการคำพูดของคุณนะคะหนึ่งการเป็นคนใจบุญผู้หญิงใจบุญหรือผู้ชายใจบุญก็ได้สองนะคะเดี๋ยวจะดึงดูดเนื้อคู่เข้ามาได้ง่ายด้วยนะคะ คนที่รักคุณต่างฝ่ายต่างได้รับแบบนี้นะคะซึ่งจะมาจากสถานที่ทำงานนั่นเองนะคะไพ่กองนี้ คุณอาจจะเป็นคนธาตุลมนะคะธาตุลมนะคะธาตุน้ำธาตุไฟ อืม The Hermit ราศีกันนะคะ อันนี้ราศีมังกรนะคะคุณจะอยู่ในราศีไหนก็ได้นะคะแต่เจทีอ่านไพ่โดยกว้างนะคะ ขอดูไพ่ แนะนำหน่อยค่ะ ไพ่กองนี้พลังงานคุณดีนะคะแล้วก็ขอดูไพ่พลังงาน ด้านลบหน่อยค่ะคุณมีอะไรไหมหรือว่าดีหมดเนาะ แซสนิดนะคะพยายามนะคะเพื่อนของเราไพ่กองนี้ เพื่อนๆอาจจะรู้สึก โดดเดี่ยวหรืออะไรนะคะจริงๆไม่นะคะข้างในลึกๆอะนะคะมีความรู้สึกเศร้ารู้สึกไม่มีคนเข้าใจในสิ่งที่เพื่อนๆทำนะคะ เอ่อพยายามนะคะเพื่อนมัน อย่าคิดอะไรเองไปเองนะคะมันบางทีเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่คนเดียวก็ทำให้เรารู้สึกสับสนนะคะ <laughs> ถ้าไม่มีไม่มีคนเข้าใจหรืออะไรนะคะก็นะคะ เข้ามาคุยกับเจทีก็ได้นะเนี่ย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 ซินิมิสตี้การเล่นแร่แปรธาตุนะคะเพื่อนๆนะมีของดีอยู่ในตัวนะคะเป็น ออร่าเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่มันติดอยู่ที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ฮิวกับสิ่งพวกนี้หรือเปล่านะคะคือเขาเรียก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจทีนึกไม่ออกอะไรนะ มีของดีในตัวนะคะที่เพื่อนๆสามารถเสกสรรตัวเองขึ้นมาให้สวยงามได้นะคะอาจจะเป็น พวกที่เพื่อนๆนับถืออยู่นะคะอย่าง ของเจทีนี่มีอะไรอ่ะ เมตตามหานิยมอะไรก็ได้นะคะเจที จะบอกให้เพื่อนๆนะคะพยายามฮิวตัวเองขึ้นมานะคะทำให้ตัวเองสดใสนะคะบางครั้งชอบรู้สึกชอบอยู่คนเดียวแล้วเศร้าคือเศร้าเองคิดเองเออเองเจ็บเองนักเลงพอ <laughs> แบบนี้นะคะ แล้วก็เศร้าแล้วก็ฮิวเองได้นะคะ เก่งอยู่นะคะ love นะคะ อืม เนี่ยมันเป็นไพ่ของ Devil นะคะ ใครๆก็ตกหลุมรักเพื่อนๆได้โดยง่ายนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆมีความรักให้กับคนอื่นนั่นเองนะคะสำหรับเสน่ห์ของไพ่กองนี้นะคะ เอ่อก็ระวังนะคะหนึ่งอย่างก็คือการไปตกหลุมรักคนอื่นด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็จะ ออกได้ยากนะคะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ของเรานะคะ นี่แหละค่ะคือเสน่ห์ของเพื่อนๆของเรานะคะ เก่งเก๋านะคะ แล้วก็มีความสามารถมากมายนะคะไพ่กองนี้เนาะรักใครรักจริงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชัดเจนในความรู้สึกของตัวเองนั่นเองไพ่ Queen of Swords ไพ่ประจำตัวนะคะ แล้วก็เสียอย่างหนึ่งชอบเป็นคนแอบเศร้านะคะ แอบ แอบเศร้าแอบซึมนะคะ แอบเศร้าแอบซึมเหมือนไม่มีคนสนใจ <laughs> ก็ไม่ต้องเศร้านะคะหาเพื่อนคุยนะคะ เพื่อนๆของเราเนาะ ก็ประมาณนี้สำหรับไพ่กองนี้นะคะ สำหรับไพ่กองนี้เจทีไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันในchannel นี้ Jt สี่ห้าเก้า สวัสดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ deck นี้ของเราเรามาดูซินะคะว่า เสน่ห์อะไรนะคะของคุณนะคะ ที่ทำให้คนตกหลุมรักคุณนะคะ เอ่อคนรอบข้างก็ได้นะคะเพื่อนๆของเรา เราจะมาดูเสน่ห์กันนะคะ เราไม่ดูอะไรที่ไม่ใช่เสน่ห์เนาะแล้วเราก็ไปพัฒนานะคะ อืม อย่างเจทีนี่ต้องพัฒนาเรื่องการพูดนะคะ พูด <laughs> พูดไปขำไปอ่ะขำเองนะคะ โอเคนะคะ เรามาดูเสน่ห์ของเพื่อนกองนี้ของเราเนาะ เสน่ห์อะไรของเพื่อนกองนี้คะ มาสองใบไพ่ประจำตัวนะคะ ไพ่ประจำตัวเป็น Queen of Pentacles นะคะ เป็นคนที่โดดเด่นนะคะ ในเรื่องการเงินนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ของ Seven of Swords นะคะ อืม การเป็นคนที่ไม่คิดจะทำอะไร เอ่อ เป็นไพ่ของ Seven of Swords การที่เป็นคนรู้จักพูดนะคะ นี้เป็นไพ่ประจำตัวนะคะ เป็นคนที่รู้จักพูด รู้จักคิด รู้จักทำนะคะ มีเหตุมีผลนะคะ ไพ่กองนี้ของเรา Hermit ขึ้นอีกแล้วนะคะ เนี่ย เอ่อ เป็นคน มีเหตุมีผลนะคะ ไพ่กองนี้ของเรา และเป็นคนที่ไพ่ Seven of Swords นะคะ ก็เป็นคนเก็บดาบเข้าลังนะคะ ก็หมายความว่า เป็นคนที่ไม่พูดมากพูดเยอะนะคะ เน้นการกระทำนะคะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ของเรา แล้วทำดีด้วยนะคะ คิดดีอะนะคะ แล้วทำดีทำทำจริงนะคะ อืม โดดเด่นนะคะ ในสังคมเรื่องฐานะเพื่อนๆนะคะ โอ้โห เสน่ห์ของ <laughs> เพื่อนๆเป็นคนรักครอบครัวนะคะ เป็นคนเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะ ที่เป็นคนรักครอบครัวนะคะ เป็นคนจริงใจ เป็นคนรักเดียวใจเดียวแบบนี้นะคะ Seven of Swords ขึ้นมา มันเป็นแบบว่าอะไรที่แอบคิดแอบทำเพื่อนๆอย่าไม่ทำนะคะ ไม่ทำผิดนั่นเองนะคะ ไพ่ประจำตัว Seven of Wands อืม Strength Strength และ Strong นะคะ คือถ้าเป็น ในลักษณะหนึ่งก็คือเป็นผู้หญิงที่สามารถพึ่งพาตัวเองได้แล้วนะคะไพ่กองนี้ของเราเป็นคนไม่ชอบวุ่นวายนะคะ เป็นคนไม่ชอบวุ่นวาย เป็นคนชอบ ชอบอยู่กับครอบครัว เป็นคนที่ คือถ้าถ้า ในลักษณะว่าไม่ชอบเอ่อนินทาคนนะคะ ไม่ชอบที่จะพูดจาอะไรคนอื่นลับหลังนะคะ อืม เป็นคนที่ชอบ โอ้เป็นคนรักเพื่อนด้วยนะคะ เป็นคนรักเพื่อน เป็นคนใจบุญ เป็นคนชอบให้ ให้ทานอะนะคะไพ่ Hermit ขึ้นมาคู่กับสิบถ้วยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะทีจะอ่านทีเดียวนะคะ Two of Cups เนี่ย เสน่ห์ของเพื่อนๆนะคะ จริงๆนะคะ ก็นะคะ เป็นคนที่ ชัดเจนในความรู้สึกของตัวเองนะคะ Queen of Pentacles นะคะ เขาเป็นคนชัดเจน เขาเป็นคนที่แสดงออกจริงๆว่ารักใครเขารักจริงนะคะ แล้วก็เขาเป็นคนนิ่งๆนะคะ เสน่ห์ของคุณ คุณเป็นคนนิ่งๆ คุณไม่ชอบวุ่นวายนะคะ ไม่ชอบ เอ่อ มันเป็นไพ่ตกลงมานะคะ ก็คือเป็นคนที่ไม่ชอบพูดจาอะไรคนลับหลัง ไม่ชอบนินทา ไม่ชอบที่จะ วุ่นวายกับใคร เป็นคนที่นิ่งๆนะคะ สี่ดาบนะคะ Hermit นะคะ เป็นคนที่ใจบุญนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ รักครอบครัวนะคะ เป็นคนรักครอบครัว รัก รักแฟน รักเพื่อน รักจริง เป็นคนรักจริง และเป็นผู้ให้จริงนะคะ Three of Swords นะคะ เป็นคนที่ไม่คิดจะทำผิดกับคนรักของตัวเองนั่นเองนะคะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ของเรา Strength คุณมีความ strong เวลาที่มีใครมาขอความช่วยเหลือ คุณให้เขาจริงๆนะคะ คุณให้เขาจริงๆนะคะ ไพ่กองนี้ของเรา ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้รับก็ตามนะคะ เห็นไหมคะ คุณสามารถหว่านแหลงโอบปลาวาฬได้ คือคุณ ลึกๆของคุณ คุณมีความเป็นผู้นำสูงนั่นเองนะคะ เพื่อนๆของเราเป็นคนที่ให้มีความเมตตา มีความ อ่อนโยน อ่อนหวาน ในบางครั้งดูเหมือนแข็งกระด้างนะคะ ไม่ คือแสดงออกแบบแข็งๆอะนะคะ แต่ภายในลึกๆ คน inner ด้านในนะคะ คุณจะสัมผัสได้เลยว่าคุณอะเป็นคนใจดีนะคะ เป็นคนใจกว้าง แล้วก็เป็นคนที่ ไม่ถือสาหาความใครนะคะ แล้วก็ไม่ไม่เอาเรื่องเอาราวกับใครด้วยนะคะ เห็นไหมคะ มีคนว่าคนอะไรเพื่อนๆก็จะหนีนะคะ ไม่เข้าไม่ชอบเข้าสังคม ไม่ชอบวุ่นวายนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงเงียบๆเรียบๆร้อยๆแบบนี้นะคะ เหมือนผ้าพับใบอะนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูง มีความเป็นผู้นำ strength นะคะ คนเกรงอกเกรงใจง่ายแบบนี้นะคะ ซึ่งคือเห็นปุ๊บเกรงใจเลยนะคะ แล้วเป็นคนที่มีศีลธรรมในใจนะคะ เอ่อ Three of Swords นะคะ ขยาย Four of Wands นะคะ เป็นคนที่รักใคร แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อคู่ครองของตัวเองนั่นเองนะคะ เป็นคนที่น่านับถือมากๆคนหนึ่งเลยนะคะ เสน่ห์ของเพื่อนๆของเรานะคะ อืม คือชอบช่วยเหลือคนนะคะ ชอบช่วยเหลือชอบอะไรแบบเนี้ย ขอดูหน่อยนะคะเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งในตัวคุณเพื่อนๆเหรอคะไพ่ออราเคิลแนะนำหน่อยค่ะ มีอะไรที่แนะนำเพื่อนๆไหมคะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ของเรานะคะถ้ามีฐานะนะคะก็จะดึงดูดคนที่เขาอยากต้องการความช่วยเหลือมาหาเพื่อนๆนะคะ คนที่เขาแบบเขาเรียกอะไรอะ เข้ามาได้ง่ายอะนะคะต้องระวังด้วยนะคะถ้ามีฐานะมากๆนะคะอืมต้องระวังคนที่เข้ามาหวังผลประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะไม่ได้รักจริงจังอะไรนะคะ ถ้ามีฐานะร่ำรวยแบบนี้นะคะเนี่ย letting go นะคะ อะไรที่เพื่อนๆรู้สึก รู้สึกแย่รู้สึกอะไรนะคะก็ move on นะคะอืมรู้สึกว่ามันออกไม่ได้นะคะอยากไปอย่างเงี้ยไพ่แนะนำนะคะเพื่อนๆอาจจะติดอยู่วังวนเก่าๆนะคะเลย ไม่รู้ว่าตัวเองมีเสน่ห์มากมายสิ่งคือไม่รู้ตัวนะคะว่าสิ่งที่มีอยู่ดีนะคะเป็นคน ถ้าเพื่อนๆยังติดอยู่กับพลังงานเก่าๆนะคะพยายามเคลียร์นะคะเพื่อนๆของเรา จักระที่สามนะคะจักระความรักนะคะ letting out นะคะก็คือจิตวิญญาณที่ เขาเรียกอะไรเดี๋ยวนะคะแป๊บนึง ก็สำหรับไพ่กองนี้นะคะเจทีเห็นแล้วนะคะว่าเป็นอย่างไร <laughs> เจทีลืมความหมายไพ่ใบนี้ไพ่ใบนี้ความหมายเขาก็คือการโดนขายนะคะการโดนขายการโดนพูดจาไม่ดีในทางลับนะคะโดยโดยที่ เอ่ออาจจะเป็นความสัมพันธ์ก็ได้นะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำนะคะก็คือการอย่าไปสนใจอย่าไปแคร์มิน่าไพ่ของ Seven of Swords ขึ้นนะคะการนินทาการอะไรคนอื่นแอบนินทาลับหลังเพื่อนๆในทางที่ไม่ดีนะคะ อาจจะเป็นในทางด้านคู่ครองหรือคนรักก็ได้นะคะเปิดใจคุยกันนะคะคนที่เพื่อนๆดิวอยู่ด้วยนะคะ อันนี้ อันนี้ไม่ต้องแบบคนนอกก็ได้นะคะไพ่เหมือนกับว่าเพื่อนๆนะคะ คือ เอ่อ บางสิ่งบางอย่างที่เพื่อนๆรู้สึกว่าออกไม่ได้นะคะก็นะคะพยายามนะคะเพื่อนของเรามันเป็นในลักษณะว่า อาจจะโดนคนอื่นพูดจาหรือว่า พูดไม่ดีลับหลังนะคะว่าตัวเองเป็นคนไม่ดีแบบนี้นะคะก็ เนาะพยายามนะคะเพื่อนๆของเราอย่าไปใส่ใจนะคะคำพูดของคนนะคะเพราะมันจะทำให้เราบล็อกนะคะบล็อก คือก็คือบล็อกตัวเราเองหาเสน่ห์ของเราไม่เจอซึ่งเพื่อนๆเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆนั่นแหละนะคะที่คนเขาชอบเพื่อนๆนะคะเป็นคนใจบุญเป็นคนธรรมะธรรมโมนะคะถ้าใครมาว่าหรือมาเอ่อ อะไรลับหลังไม่ต้องไปแคร์คำพูดของคนนะคะไพ่ไพ่อันเนี้ยเพื่อนๆรู้สึกว่าเพื่อนๆจะมีบางสิ่งบางอย่างนะคะที่ชอบแคร์คนอื่นมากเกินไปนะคะอาจจะเป็นเกี่ยวกับการเงินก็ได้นะคะการเงินการอะไรก็ได้ไปช่วยเขาแล้วเขาบอกเราเป็นคนไม่ดีไปนะคะขอดูหน่อยนะคะว่าขออีกใบหนึ่งนะคะอืม ตอนนี้จิตวิญญาณของเพื่อนๆนะคะเอ่ออาจจะ เสียหลักนะคะไพ่ของการขายนะคะ คำพูดลับหลังว่าไม่ดีอย่างเงี้ยนะคะ Entrapment นะคะ ก็คือพยายามอย่าขังตัวเองนะคะ อันนี้อันนี้ก็คือไพ่ไพ่ของการ แนะนำนะคะ พยายามอย่าขังตัวเองนะคะ เพื่อนๆของเราไว้ในที่อะไรที่ ไอ้นี่อันบางทีความคิดของเพื่อนๆเองนะคะ ที่ทำร้ายตัวเองบางครั้งอะนะคะ อืม คือในสิ่งที่ดีๆของเพื่อนๆมีเยอะมากกว่านะคะ พยายาม บางครั้งอย่าอยู่กับตัวเองมากเกินไป พยายามหาเพื่อนคุยด้วยนะคะ ถ้าใครพูดจาไม่ดีหรือมาหวังผลประโยชน์นะคะ แล้วแทงเราลับหลังนะคะ Seven of Swords แบบเนี้ยนะคะ พยายาม ว่าร้ายเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พยายามอย่าเก็บไปคิดนะคะ เพราะบางทีคนที่พูดเรื่องของเราเนี่ย เขาไม่ได้สนใจเราจริงๆหรอกค่ะ เขาก็แค่พูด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 แล้วเขาก็ไปสนใจเรื่องของเขานะคะนะคะ เพราะว่าไม่มีใครมาสนใจเรื่องคนอื่นตลอดเวลานะคะ อย่าแคร์คำคนอื่นมากนะคะ เพื่อนของเราเสน่ห์ของเพื่อนมีเยอะอยู่แล้วนะคะ โดดเด่นนะคะ โดดเด่นมากๆ มีความเป็นผู้ใหญ่สูงนะคะ นี่ก็คือแต่บางครั้งคนเราอะเนาะ มันก็ไม่ตกอยู่ในห้วงของการไม่เข้าใจกันของคนรักมันทำให้เราบล็อกนะคะ เหมือน เราไม่เห็นค่าของตัวเองนะคะ เพื่อที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ พยายามหาเสน่ห์ของตัวเองให้เจอนะคะ สิ่งนั้นก็คือการที่เพื่อนๆเป็นคนใจบุญรักครอบครัวนะคะ มีความรักให้กับคนอื่นจริง ๆนะคะ บางครั้งอาจจะ อยากได้ความรักกลับแต่ไม่ได้ก็เลยรู้สึกอยากฮิลตัวเองนะคะไพ่กองนี้ของเราก็ประมาณนี้เลยนะคะ อืมเจทีเป็นกำลังใจให้นะคะ เอ่อถ้าเพื่อนๆอยากสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองนะคะ The Hermit นะคะเอ่อเพลง Healing นะคะจักระนะคะสามหกเก้านะคะ search ไปนะคะที่ เอ่อ YouTube นะคะ เอ่อ Healing จักระนะคะสามหกเก้าประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเจทีจะเธอ search นะคะ เนี่ยนะคะเพลงเลกิ การรักษาทุกระดับทุกอารมณ์และจิตวิญญาณนะคะ แบบนี้นะคะ ไป search ได้เลยนะคะ มีเยอะนะคะ พยายามเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองนะคะ หาตัวเองให้เจอนะคะ เพื่อนที่เลือกไพ่กองนี้ของเรา ก็โอเคนะคะ เสน่ห์เยอะแบบนี้นะคะ เจทีไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันในchannel นี้ Jt สี่ห้าเก้า สวัสดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ deck นี้ของ เจ ที นะคะของเรานะคะ เรามาดูสินะคะว่าเสน่ห์อะไรของเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองสีม่วงนี้นะคะ ทำไมเสน่ห์อะไรถึงได้ ขอดูเลยนะคะ เสน่ห์เพื่อนๆมีเสน่ห์อะไรคะเราจะหาแต่เสน่ห์นะคะ วันนี้ แต่ก็จะมีไพ่แนะนำดูพลังงานด้านจิตวิญญาณเพื่อนๆนะคะ อันนี้เสน่ห์อะไรที่คนภายนอก เขาตกหลุมรักเพื่อนๆนะคะ คนรอบๆเพื่อนฝูงอะไรแบบนี้นะคะ โอเคเนาะ ขอดูหน่อยค่ะ Justice โอ้โห Justice เป็นไพ่ของความยุติธรรมนะคะ อืม สี่เหรียญ เพื่อนๆเนี่ยเป็นคนที่มีความยุติธรรมนะคะ แต่ในมุมเป็นคนน่าค้นหานะคะ <laughs> สี่เหรียญ เธออยู่แห่งไหน Temperance น่าค้นหาน่าสนใจ <laughs> Temperance มีเสน่ห์ร้ายลึกๆที่คนอื่นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาชอบเพื่อนๆนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบ อืม ผู้หญิงหรือผู้ชายคนเนี้ย น่าค้นหานะคะ อืม Knight of Pentacles นะคะ น่าค้นหา น่าติดตามนะคะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้มีเสน่ห์ที่ ลึกลับนะคะ ลึกลับและซับซ้อนหรือเปล่าตัวเอง ดูหน่อยนะคะ ขอดูนะคะ เป็นคนที่ อืม เป็นคนที่ชัดเจนนะคะ Knight of Pentacles นะคะ รักใครชอบใคร ชัดเจนนะคะ King of Wands นะคะ โอ้โห Page of Pentacles อืม เป็นเสน่ห์ที่แบบ แมนอะนะคะ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะ มีความเป็นหญิงและเป็นหยางอยู่ในตัวเองสูงนะคะ ไพ่กองนี้ของเรา Temperance King of Wands Page of Pentacles นะคะ เป็นคนละมุนละม่อม คือมีทั้งหยินและหยางในตัวของตัวเองนะคะ Queen of Pentacles เห็นไหมคะ เป็นคนที่จัดการปัญหาชีวิตของตัวเองได้ดีทีเดียวนะคะ ไพ่กองนี้ของเราเป็นคนที่รู้จักเวลา Justice ก็ Justice นะคะ เวลา Page of Pentacles Knight of Pentacles นะคะ ก็ เวลาที่ Justice ก็ Justice คือเวลาที่ตัดสินใจก็คือตัดสินใจไม่เอาก็ไม่เอานะคะ มีความละมุนละม่อมอยู่ใน Page of Pentacles นะคะ ก็คือเด็กถือเหรียญนะคะ มี การริเริ่มคิดทำอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาความคิดสร้างสรรค์นั่นเองนะคะ และเป็นคนที่นะคะมีเสน่ห์มากนะคะ ทำให้ผู้ชายอกหักมาหลายคนแล้วใช่ไหมคะเนี่ย เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ เป็นคนที่ชัดเจนนะคะ ถ้าตัดจบก็คือจบแล้วพร้อมจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ทันทีไม่ว่าเรื่องอะไรเรื่องเงินด้วยนะคะ เรื่องเงินด้วยนะคะ และเป็นคนที่มีคำพูดโดดเด่นมากในสังคมนะคะ Temperance เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะ ที่แบบว่า นะคะ คือเห็นครั้งแรกรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้นะคะสรีระสวยมากๆนะคะ เป็นคนที่กุมชีวิตตัวเองนะคะ ไม่ขึ้นอยู่กับใครทั้งสิ้นนะคะ เป็นคนที่เห็นไหมคะ ดอกกุญแจ กุญแจก็คือการ ไขเข้าไป การต่อสู้ชีวิตด้วยตัวเอง การที่ไม่ง้อใคร เป็นคนหนึ่งอย่างก็ก็มีนิสัยหนึ่งอย่างนะคะ คือไม่ค่อยง้อคนนะคะ แต่ก็นะคะ เป็นคนที่ เราจะพูดว่าไงอะคนไม่ง้อคนอะก็คือ ถ้าถ้าไม่ใคร ใครต้องการไม่ต้องการความช่วยเหลือจากใครเลยนะคะต้องการที่จะสร้างชีวิตของตัวเองขึ้นมาเองนั่นเองนะคะแล้วเป็นคนมี บางมุมนะคะที่มีความลับนะคะไพ่สี่เหรียญของเราไม่ได้เปิดหมดนะคะให้คนเข้ามาในชีวิตของตัวเองมากมายนะคะ เป็นไพ่ของอ่า King of Pentacles นะคะเพื่อนๆอาจจะมีนะคะ ในลักษณะว่ามีฐานะแล้วดูแลตัวเองได้แล้วนะคะ Queen of Pentacles นะคะเป็นไพ่ของราชินีราชาเป็นคนที่จัดการชีวิตตัวเองได้ แมทสมบูรณ์แบบแล้วอะนะคะไพ่กองนี้ของเรามันออกในลักษณะดูแลตัวเองได้แล้วก็ไม่ค่อยง้อใครนะคะ Temperance เอ่อ Justice คุณอาจจะเป็นคนโสดนะคะโสดแบบ โสดสวยและก็ มั่นมั่นมั่นใจในตัวเองมากนะคะไพ่กองนี้ของเรา มีการคิดริเริ่มอยู่ตลอดเวลาวางแผนริเริ่มเรื่องงานเรื่องการอยู่ตลอดเวลา อืม เสน่ห์หลักๆของเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้นะคะก็คือความตรงนั่นเองนะคะการความตรงความชัดเจนในตัวเองนะคะชอบหรือไม่ชอบจะพูดเลยนะคะอืม อาจจะทำให้หนุ่มๆหลายๆคนอกหักโดยตัวที่ตัวเองไม่รู้ก็ได้นะคะไพ่กองนี้ของเราเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะทีขออนุญาตแป๊บนึง ให้ดับไฟ โอเค เรามาดูซินะคะไพ่ไพ่แนะนำ คือเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้นะคะไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเยอะแยะมากมายนะคะใน inner ในตัวเนี่ยรู้สึกว่าเรื่องการแต่งตัวด้วยนะคะเป็นคนที่ใส่ใจในการแต่งตัวมากนะคะเป็นคนที่ละเอียดละออมากๆนะคะเนี่ยไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนนะคะมันดูโดดเด่นในสังคมนะคะไม่ว่าจะแต่งตัวนุ่งน้อยห่มน้อยหรืออะไรก็แล้วแต่มันมันเข้ากับบุคลิกเพื่อนๆเลยนะคะพอผู้ชายเห็นปุ๊บนะคะมีความหวังทันทีนะคะไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงเห็นนะคะเพราะคุณมีความเป็นหญิงและหยางหยินและหยางในตัวเองสูงนั่นเองนะคะ ผู้หญิงคุยด้วยก็ชอบนะคะแบบเจทีนี่นะคะมีแต่ผู้หญิงนะ <laughs> ไม่มีหนุ่มๆเลยอ่ะอืม ไม่มีเสน่ห์เนาะเจทีไม่มีหนุ่มๆเหมือนเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้นะคะหนุ่มๆเห็นปุ๊บนะคะมีความหวังและอยาก สร้างอนาคตด้วยเลยนะคะ เพราะรู้สึกว่าจะมั่นคงแล้วนั่นเองขอดูไพ่ออราเคิลหน่อยนะคะ เจทีจะ guideline สิ่งที่เพื่อนๆมีอยู่นะคะ โอ้โหนะคะไพ่ไพ่ใบนี้กับไพ่ใบนี้เหมือนกันเลยนะคะถ้าคนเห็นเพื่อนๆปุ๊บนะคะ มันมีความรู้สึกลุ่มหลงทันทีนะคะมันมีความรู้สึก หลงเข้าไปในป่า <laughs> ป่าอะไรหิมพานต์เหรอ หลงอ่ะนะคะหลงในลักษณะ รูปร่างนะคะรูปร่างของเพื่อนๆนี่แหละนะคะที่ดึงดูดเขามากนะคะอืมการแต่งกายเซ็กซี่ เนี่ยอยากมาเป็นเหมือนสเตงของเรานะคะอยากมาเป็น เหมือนผู้หญิงในความฝันอะเพื่อนๆอาจจะมีชื่อเสียงก็ได้นะคะ มีชื่อเสียงมากๆเลยนะคะไพ่ของ Temperance เนาะเป็นคนที่นะคะ ร่างกายเหมือนคนมีบุญนะคะ ร่างกายที่แบบโดน เอ่อ คือลักษณะของคนนะคะ ทุกคนนะคะ ที่มาเกิดนะคะ ก็มีบุญมานะคะ ปั้นมานะคะ ให้สวยนะคะ อืม เป็นคนที่ระแวดระวังตัวมากนะคะ เก่งนะคะ ไพ่กองนี้ของเราเก่งหมดเลยนะคะ เป็นคนที่สังเกตอะไรเล็กๆน้อยๆได้ดีนะคะ ไพ่กองนี้เนาะ เสน่ห์ของเพื่อนๆนะคะ ไม่มีอะไรน่าห่วงเลย น่าห่วงอย่างเดียวนะคะ คนเข้าหาเท่านั้นเองว่าเขาจะจริงใจหรือเปล่านะคะ อืม เสน่ห์ของเพื่อนๆนะคะสำหรับไพ่กองนี้นะคะ เอ่อ คือคนเห็นปุ๊บนะคะ ไพ่แนะนำนะคะ เก็บไปฝันปั๊บเลยนะคะ แต่มันมีไพ่ของการที่แบบ แต่เขาก็ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆมีคนของตัวเองหรือเปล่านะคะ แล้วก็คนรอบข้างที่เห็นนะคะ เขาก็อยากจะเข้ามาพึ่งพาด้วยนะคะ อยากเข้ามาเอา spiritual จิตวิญญาณมา connect ด้วยนะคะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ออกในลักษณะดารานะคะ หรือคนที่มีสีสันน่ะนะคะ น่าคบหาน่ามาคุยน่ามาอะไรด้วย มันทำให้เขารู้สึกชุ่มชื่น แล้วก็บางผู้บางคนยังไม่รู้ว่าตัวเองมีเสน่ห์ร้ายลึกขนาดนี้ก็ลองไปเช็คดูนะคะ อาจจะมีคนอื่นๆสนใจเพื่อนๆแต่เขาไม่กล้าเข้าหาหรือเปล่านะคะ อืม คือเห็นปุ๊บตกหลุมรักปั๊บเลย สนใจเลยนะคะ ผู้หญิงคนนี้หรือผู้ชายคนนี้เป็นใครอะนะคะ เป็นคนที่คล้ายๆคนในความฝันนะคะ แล้วก็ระวังนะคะ ใครจะเข้ามาแอบหลงเราหลงไหลในปลื้มเราจน เราอาจจะหนักใจก็ได้นะคะ เพื่อที่เลือกไพ่กองนี้ของเราประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับไพ่กองนี้เจทีไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe คอมเมนต์ น่ารัก น่ารัก เป็นเพื่อนกันใน channel นี้ Jt สี่ห้าเก้า สวัสดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ